หมอลำพาไปเพลิน Channel เตรียมตัวเลยนะครับ ไปรับชมหมอลำเสียงวิหค ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ เวลาบ่ายโมง บ่ายโมงเนี่ยเราจะเห็นน้องอาอายสกุณาพรและพ่อนกพงศกรหมอลำเสียงวิหค อวดเครื่องทรงใหม่หลักแสนครับผม รับประกันความม่วนอีหลีเจอกันได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และช่องทางออนไลน์นะครับ ก็คือวันนี้นกพงศกรจะไปปรากฏตัวกับน้องอาย อวดชุดเพชรราคาหลักแสนนะครับ เวลาบ่ายโมงครึ่ง อ่า บ่ายโมงครึ่งนะ ใครที่เป็นแฟนคลับของหมอลำเสียงวิหค ก็รอรับชมหน้าจอได้เลย แม่พ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยมีงานเข้าตลอดเลยนะครับ อะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในชีวิต ก็มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแซมอยู่เสมอๆนะ เนี่ยแหละคือคนที่มีบุญ คนที่ทำคุณงามความดีนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มักจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ต่อให้เจอเรื่องอะไรที่ไม่ดี ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาตลอด ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ดี ก็จะเจอสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็จะเจอสิ่งที่ไม่ดีไปตลอดมันไม่ใช่ครับ แต่คนที่ทำความดี เวลาเจออะไรที่มันไม่ดี เช่นดวงตกเงินหายหรืออะไรต่างๆนานา มันก็จะมีสิ่งดีๆ สิ่งที่รู้สึกน่ายินดีมาทดแทนเสมอครับ แล้วบรรดาเหล่าพ่อยกแม่ยกเนี่ยเขาก็รอนะ เขาก็รอหน้าจอนะครับ เขาอยากดู รอดูหน้าจอ เขาก็เชียร์ เขาก็ลุ้นว่าพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเนี่ยจะต้องปังต้องดังนะครับ รอติดขอบเลยนะ บางท่านก็บอกมา ตื่นเต้นแทน ลูกจ๋าเป็นยังไงบ้างเนาะ ตื่นเต้นไหม จะรอดูให้กำลังใจอยู่ พ่อจ๋าลูกจ๋าแห่งชาติ อ่า แห่งชาติเลยนะครับ ตอนนี้เรียกว่าได้รับฉายาพ่อจ๋าลูกจ๋าแห่งชาติแล้ว เพราะว่า พ่อจ๋าลูกจ๋าที่มาก็คือพ่อนกพงศกรกับน้องอาอายเนี่ย พ่อนกคือหัวหน้าเสียงวิหค น้องอาอายคือลูกของพ่อนก ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับพ่อนกเอาน้องอาอายไปออกตามงานต่างๆ ทุกคนก็ต่างชื่นชมและเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มันก็ได้กระแสครับพอได้กระแสทุกคนชื่นชอบชื่นชม สื่อต่างๆก็ พาพ่อจ๋าน้องน้องอาอายเนี่ยพ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยไปออกงานตามสื่อต่างๆ ไปออกทีวีบ้างนะครับ เนี่ยและล่าสุดเนี่ยก็คือออก รายการไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่ก็เป็นอีก หนึ่งบริบทนะครับที่ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วอีกขั้นหนึ่ง นะครับ ยังไงก็เจอกันนะรอหน้าจอเลยเพราะว่า ม่วนแน่นอนครับพ่อจ๋าลูกจ๋านะโชว์เครื่องทรงใหม่หลักแสนนะครับที่ไทยรัฐบันเทิงบ่ายโมงครึ่ง นะจ๊ะ โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนอัปเดตแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าครับสวัสดีครับ